คุณครูโรงเรียนบ้านละดาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีหนึ่งในโรงเรียนนำร่องของโครงการทวิภาษาจากความร่วมมือของมหาวิทยาลัยมหิดลและมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาสอนนักเรียนตามหลักสูตรการเรียนการสอนของโครงการทวิภาษาที่เน้นพัฒนาการของเด็ก3ประการคือพัฒนาการทางภาษาพัฒนาการด้านวิชาการและพัฒนาการด้านสังคมและวัฒนธรรมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริเพ็ญ อึ้งสิทธิภูลพรผู้ร่วมวิจัยในโครงการจัดการเรียนการสอนแบบทวิภาษาสำหรับเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่าโครงการทวิภาษาไทยมาลายูถิ่นเป็นความพยายามที่จะหาแนวทางในการแก้เหตุของปัญหาความไม่สงบในระยะยาวโดยใช้ภาษามาลายูถิ่นซึ่งเป็นภาษาแม่ของคนในพื้นที่มาใช้ในการเรียนการสอนควบคู่ไปกับการใช้ภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาราชการโดยดำเนินการในโรงเรียนนำร่องที่มีนักเรียนพูดภาษามาลายูถิ่น 100% ตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนจบการศึกษาภาคบังคับชั้นป.1 ถึงป.6
จริงๆแล้ว เราทำมาประมาณ8ปีแล้วค่ะจากว่า เราเล็งเห็นถึงปัญหาการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนนะคะใน เขตชายแดนเรื่องของการใช้ภาษา ซึ่งภาษาที่เขาใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยต่างจากภาษาที่ใช้ในโรงเรียน ดังนั้นการเรียนรู้ก็เลยไม่เกิดขึ้นไม่ดีเพราะว่าเด็กเขาไม่เข้าใจในเรื่องของภาษาก็เริ่มสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล1วางแผนจนถึงชั้นป.6 เพราะฉะนั้นจะใช้ระยะเวลายาวค่ะแล้วก็ มีการทำอย่างเป็นขั้นตอนโดยใช้ภาษาแม่เนี่ยหรือว่าเรียกว่าภาษาท้องถิ่นเนี่ยเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ก่อน แล้วก็เชื่อมต่อไปถึงภาษาไทยหรือว่าภาษาราชการนะคะแล้วก็ยังมี ต่อไปถึงภาษาที่3ที่4ต่อไป
ขณะที่นางวรรณาอุดมศาสกุลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละดาบอกว่าหลักสูตรการเรียนการสอนแบบทวิภาษาเป็นการแก้ปัญหาและพัฒนาเด็กๆได้ตรงจุดทำให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านการเรียนที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเด็กๆสนุกกับการเรียนและกระตือรือร้นที่จะมาโรงเรียน
ผลตอบรับนี้แตกต่างมากเลยกับก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการทวิภาษานะคะ จะสามารถ สื่อสารและก็โต้ตอบหรือแสดงกิริยาโต้ตอบ กับการใช้ภาษาไทยได้ค่อนข้างจะเร็วกว่าเด็กปกติ เด็กสามารถจะอ่านคำ สร้างคำใหม่ได้
หลักสูตรทวิภาษาต่างจากหลักสูตรปกติทั่วไป ตรงที่มีการเพิ่มการเรียนการสอนภาษามลายูถิ่นตั้งแต่ปฐมวัยไปสู่สาระเพิ่มเติมมลายูถิ่นศึกษาในช่วงชั้นที่สูงขึ้นจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยจำนวนและเวลาของการเรียนการสอนซึ่งใช้ภาษาท้องถิ่นเป็นสื่อจะลดลงเรื่อยๆ ขณะที่การเรียนภาษาไทยจะเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งภาษาอื่นๆ เช่นภาษาอังกฤษ ภาษามลายูถิ่นหรือภาษาแม่จึงเปรียบเสมือนนั่งร้านที่ช่วยเสริมพื้นฐานและโครงสร้างที่แข็งแกร่งสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ทำให้เด็กคิดเป็นกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็นซึ่งแสดงถึงพัฒนาการทางสมองของเด็กๆ